ความฝัน ในอาชีพที่เรารักทุกอย่างมันก็ต้องหลุดลอยไปแล้วก็พัง
ดนตรีมัน เหมือนอาหารที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็น ส่วนร่วมในประวัติศาสตร์
วันหนึ่งอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้แต่ก็ยังมาเจอกันอยู่ ก็ยังวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยฮะเพราะมันคือที่แห่งความสุขก็เลยเราทิ้งไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
ก็ตรงเวลาอย่างนี้ไม่เคยเปลี่ยน
การรวมตัวกันแต่ละคนมาเจอกันเรียกว่าอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนหรือว่าเล่นดนตรีด้วยกันมาก่อน แต่ว่าเกิดจากความสัมพันธ์ที่ว่าพี่เดดดี้เป็นแกนกลางในการทำให้ทุกคนได้กลับได้มารวมตัวกันแล้วก็มาทำ POWER PAT ด้วยกัน ยุคนั้นเป็นแฟชั่นดนตรีนะครับที่ผมว่าน่าจะได้รับกระแสมาจากวง X Japan เลยในประเทศไทย สมัยก่อนจะเป็นกระแสของญี่ปุ่น เยอะมากๆครับทางพี่เดดดี้ก็เลยต้องการทำวงลักษณะนี้เต็มไปด้วยแฟชั่น ใส่ชุดหนังทำหัวสีมีอ c เซสซอรี่เยอะๆ แหวนสร้อยหนามอะไรต่างๆ จริงๆแล้วมันก็ใช้เวลาหน่อย มันยังไม่ถึงกับที่แบบโอ้โหครั้งแรกเป็นคนรู้จักเลยแต่นี้ด้วยทีมงานด้วยการที่เราลุยเดินสายโปรโมทเยอะมากๆครับทำให้คนเริ่มรู้จักบวกกับภาพลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาไปไหนเนี่ยคนก็จะให้ความสนใจใส่ชุดหนังนะเดินกลางสยามร้อนๆผมหนาม อย่างคนนี้ก็ผมสีฟ้ามาเลยผมยาวผมสีฟ้า ชุดหนัง คนนี้ก็ตอนนั้นก็เป็นผม dreadlock แล้วก็ปลาย dreadlock ก็มีสีสีอย่างเปรมนี่ก็หัวหนามมาเลยสีแดงอย่างเงี้ยในอัลบั้มชุดแรกก็มีเพลงโรงภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จัก
ยนต์แบบนี้ แบบที่ต้องมีแต่ฉัน เมื่อ
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ในค่ายอัพจีในเครือ GMM Grammy ณชุดที่ 2 ตอนนั้นน่ะถึงจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นแล้วก็ถูกพูดถึงแล้วเพลงหลุดปากใช่ไหมเนี่ยที่ทุกคนรู้จักใน 20 ปีที่แล้ว
ปากมาใช่ไหม ที่บอกว่าไม่รักกันฉันขอให้ตัวเธอบอกว่ามันไม่เป็นจริง
ใช้ชีวิตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทัวร์คอนเสิร์ตเดินสายสื่อหรือแม้กระทั่งซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยมันก็เริ่มผูกพันตามกาลเวลามาเรื่อยๆ
พอมันหมดอัลบั้มที่2เนี้ยเราก็แยกย้ายกันผมต้องกลับไปเรียนต่อให้จบตอนนั้นคือต้องกลับไปเรียนต่อสัตวแพทย์พอเรียนจบปุ๊บทำงานได้แป๊บหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทพอจบตรงนู้นปุ๊บช่วงนั้นเราก็เล่น backup ให้กับพี่เจนนิเฟอร์คิมพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนไปด้วยแล้วก็ทำวงอีกวงหนึ่งชื่อแปะไม้เท้าพอเล่นไปสักพักมันก็เริ่มรู้สึกถึงจุดอิ่มตัวในชีวิตพอจากตรงนั้นปุ๊บเราก็เลิกเล่นดนตรีแล้วก็ เปิดบริษัท พาคนไป trekking ต่างประเทศ แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยควบคู่กัน
ส่วนของผมตั้งแต่วันนั้นก็คือยังทำงานเกี่ยวกับดนตรีแบบควบคู่มาตลอดเล่นดนตรีกลางคืนเล่น backup รับกับพวกงานอีเวนต์ต่างๆ
กลับไปเรียนกลองไปเรียนทฤษฎีกลองไปเรียนการตีกลองอะไรเพิ่มเติมเงี้ยครับแล้วก็พอรู้ในระดับหนึ่งแล้วคราวนี้ผมก็เริ่มมาสมัครสอนตามโรงเรียนที่สอนรับสอนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จากนั้นก็ยาวเป็นครูมาตลอดเลย
จนถึงตอนนี้
จนถึงแพทเขาออกมาเนี่ยแหละครับ
ใช่แล้วผมก็สละเรือทุกอย่างนะครับแล้วก็มา ทำอัลบั้มนี่ครับ
รู้สึกผิดตลอดมาที่ฉันได้จากมาในวันนั้น เรารู้ว่าเธอไม่
ชีวิตมันพังพินาศแล้วจบแล้วจะมากจะน้อยเราไม่รู้แหละต้องเข้าไปใช้ชีวิตในนั้นอะแต่ยังไงก็ต้องเข้าไปแล้วก็ทุกคนก็จะรู้ข่าวก็จะออกแล้วก็ความฝันที่เราอาชีพที่เรารักทุกอย่างมันก็ต้องหลุดลอยไปแล้วก็พังก็เกือบ17 ปี 8 เดือนโดยเป๊ะๆเลยแหละไม่ได้โดยประมาณเป๊ะๆเลยมันเป็นความฝันของผมตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแล้วอะอยากกลับมาเล่นดนตรีกับเพื่อนแต่ว่าหลักๆเลยคือพี่เท็ดดี้นะที่เป็นคนประสานเป็นคนต้นคิดเป็นคนที่คิดว่าแบบนี้น่าจะเหมาะในช่วงเวลานี้นะทุกอย่างมาลงตัวหมดแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสนี้เราก็ควรจะทำให้มันดี
อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเขียนตั้งแต่ตอนอยู่ในเรือนจำแล้วก็เล่นให้พวกน้องๆเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนผู้ต้องขังเนี่ยฟังผมเชื่อว่าทุกคำสาปมันก็ต้องมีวันที่เสื่อมสลายวันหนึ่งเราก็ต้องได้กลับมาอยู่ข้างๆคนที่เรารักไม่ช้าก็เร็วแน่ๆ มันก็คือเป็นเรื่องของคนที่แบบผมอยากจะสื่อให้เพื่อนๆข้างในเรือนจำเขามีความหวังด้วยในเรื่องของการที่ต้องมาถูกจองจำแล้ววันหนึ่งคุณก็ต้องแบบพ้นโทษออกไปแล้วกลับไปอยู่กับครอบครัวกับลูกกับแฟนของคุณแน่ๆเพราะฉะนั้นระหว่างทางนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีต้องอยู่อย่างมีความหวังนะวันหนึ่งคุณก็ต้องได้กลับไป พอซิงเกิล2เนี่ยมันจะเปลี่ยน feel แล้วมันก็ต้องแบบก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาแล้วทางวงก็ได้ฟังตัว demo เพลงสำออยที่เป็นซิงเกิล2อะที่เพิ่งออกมานะครับณตอนนั้นเนี่ยดนตรียังไม่ใช่แบบนี้แต่พอเราได้ฟังตัว demo จากทางผู้ใหญ่ของทางค่ายข้าวสารแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นสไตล์เพลงที่เราตามหา ที่เราอยากจะใส่เข้ามาในอัลบั้มใหม่ของเราก็เลยนำเพลงนี้ ไปทำดนตรีใหม่นะครับให้เข้ากับวง POWER PAT จนออกมาเป็นเพลงสำออยซิงเกิลที่2
คิดถึงเธอแทบขาดใจตาย คิดถึงเธออย่างฟูมฟาย หาทางให้ลืมสุดท้ายสักวิธี
ความหมาย ดนตรีของชีวิตดนตรีคือชีวิตไงตอนอยู่ในเรือนจำยอมรับว่าหาเพลงฟังค่อนข้างยากนะครับโดยเฉพาะแนวเพลงที่เราชอบแต่มันก็เป็นข้อดีในส่วนหนึ่งตรงที่ว่าทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าของดนตรีมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก
มันก็เหมือน ทุกอย่างในชีวิตเลยครับมันก็เหมือนริทึมของชีวิต
เหมือนอาหารที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นส่วนร่วมในประวัติศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนแม้ว่าจะเล่นดนตรีหรือไม่เล่นก็ตาม
และเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าการเล่นดนตรีกับเพื่อนมันก็คือความสุขที่สุดละ
ก็เล่นไปเรื่อยๆเหมือนกันครับจนกว่าจะไม่มีแรง
อาจจะเลิกเล่นไปก่อนแต่ว่ายังไงความเป็นเพื่อนมันไม่จบหรอก
วันหนึ่งอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้แต่ก็ยังมาเจอกันอยู่ ก็ยังวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับเพราะมันคือที่แห่งความสุขก็เลยเราทิ้งไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
ก็ไม่ใช่การแสดงฉันยิ่งรอขอเวลาเธอกลับมาหาฉันที คิดถึงเธอแทบขาดใจตาย คิดถึงเธออย่างฟูมฟาย หาทางให้ลืมสุดท้ายสักวิธี ยังไม่มีทางออก คิดถึงเธอจนหมดหัวใจ ไม่เจอก็คงไม่หาย สาเหตุไม่มีมากมายที่วุ่นวาย เป็นเพราะคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอ เป็นเพราะฉันคิดถึงเธอ เป็นเพราะคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอ เป็นเพราะฉันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอ เป็นเพราะฉันคิดถึง เธอ